หลังแรกเลยเด้อนี่ อุ้ยอยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ หุ่นอีกหลังหนึ่งครับผม ต่อกันเลย หุ่นอีกหลังหนึ่งครับผม โอ้ยสามหลังนะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง สุดยอด ดึงแล้วครับ ดึงแล้ว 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 นี่ มันจะใส่สวยๆเลย นี่นี่นี่ ดึง ดึง อ้วนตุ๊บ น่าจะเครื่องโลครับผม โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับผม เจอกันอีกแล้วครับผมห่างหายกันไป3-4 มื้อครับพี่น้อง สิพาพี่น้องออกมาใส่เบ็ดครับผมค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย6 โมงกว่าแล้วครับตะเวนตกดินแล้ว วันนี้ผมได้เบ็ดมา25 หลังครับผมเอาเบ็ดยาวมา แล้วก็ได้ไปจับเขียดมาครับ มาใส่น้ำฟังห้วยไม่รู้ว่าปลามันสิมีป่ะพี่น้อง พูดถึงปลาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว <laughs> ตอนที่กินเบ็ดเฮาบ่ตอนนั้นล่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเสียบเบ็ดกันนะครับค่ำแล้วครับพี่น้อง เบ็ดก็ได้เอามาหลายนะครับผมหาคุบเขียดยากครับ ล่องเขียดล่องเบิ้งครับผม ตะเกาใส่เกียเขียดนานี่กับว่าทับปันไดเด้ เกียนี่ก็เป็นพวกจิ้หรีดเป็นแมงเป็นสั่นครับ พอดีผมไปไต่ ปู ไปไต่ปูหมองหน้าปัง เห็นเขียดผมก็เลยล่องคุบมาใส่ครับ เป็นตะคือวะเหรอ คือว่าคือก็ได้รุ่นกันนะครับ ฟ้าก็ครึ้มเหมือนฝนจะตกครับผม <coughs> แต่ก็ไม่เห็นตกจักเสีย อยากให้เบื้องหลังนี่เป็นตัวอย่างหลังสุดท้ายนะครับผม เพื่อเจอกันรอบบ่รอบคู่กับรอบยามครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเบิ่งกันเพื่อยามฝนตกอาจจะไม่ได้มายามครับ เข้าบ้านเกือบประท่านครับผม โอ้ยฝนตกแห้งครับ อันนี้รอบที่3มาแล้วครับนี่ ฝนตกรอบที่3นะครับผม รอบแรกก็รอบสองประมาณ 3-4 มื้อขึ้นหลังไปเนาะอันนี้รอบนี้ก็แห้งด้วยกันครับ แต่ว่าน้ำพระท่านในห้องคู่หน้าครับพี่น้อง เพราะฝนไม่อยู่ ลมแห้งครับผม คือสิว่าได้พยายามดอกที่เบ็ดนี่สงสัยจะตกมัดขึ้นหรอผมว่า เจอกันเมื่อครับรอบคู่เหมือนเศร้าทีเดียวครับผมไปซ่องเบิ้งเหมือนเศร้าทีเดียวครับผม โอ้โหน่ะลม ทั้งฟ้า สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม หลังจากที่เมื่อคืนฝนตก ถือว่าแห้งเติบครับผม มายามเบ็ดมากู้เบ็ดครับ หลังจากที่เฮาใส่ไป20กว่าหลังเมื่อคืนเนาะว่าจะได้พ่อแต้มพ่อโตบ่ครับ เบิ่งบรรยากาศ ผมใส่รอบนี่ครับใต้ฝายทั้งมานี่ครับแต่ว่าเทิงฝายผมไม่ได้ใส่ไปเพราะว่าป้าบัวมันหลายครับหนา ไปพี่น้องไป ไปเบิ่งกันครับผม ได้พ่อแต้มพ่อโตบ่ ต้องไปเบื้องหลังแรกครับผม หลังแรกก็เกี่ยวเขาฟัง อยู่บ่พี่น้อง หลังแรกเลยเด้อนี่ อุ้ยอยู่ครับอยู่ อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ หลังแรกก็โดนซะแล้ว ฝุ่นอีกหลังหนึ่งครับผมต่อกันเลยฝุ่นอีกหลังหนึ่งครับผม อุ้ยสามหลังแล้วครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนครับพี่น้อง อุ้ยสุดยอด ฝนตก บ่ได้มาได้ละเมื่อคืน โอ้ย ใส่ที่สวยครับ เอาหลังนี้ครับเอาหลังนี้ หนวบหนวบอยู่ครับ เมื่อกี้มันดึงเยอะ อุ้ยมา น้ำมันจะหลับน้ำมันจะหลับ ดึงแล้วครับดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว นี่ มันจะใส่สวยๆเลย อุ้ย นี่แต้มสองครับผม เดี๋ยวเฮายางไปเอาตัวนั้นก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวมันจะหลุดหลุดแล้ว เดี๋ยวค่อยมากู้เบ็ดตัวนี้ สองหลังแรกก็โดนสองหลังเลย โอ้ยตัวนี้เยอะเกิน ใช่ล่ะ กี่มันดิ้นอยู่ที่พี่น้อง อู้นี่นี่นี่อู้ ดึง ดึง อ้วนตุ๊บน่าจะเครื่องโลครับผม อู้ โอ้สุดยอดครับ ปลาสามตัวนี่โลกกว่าแล้วทีนี้ ตัวอ้วนอยู่ครับแต่ว่ามันก็ปลาเง่า สงสัยจะเป็นปลาผู โอ้หลังที่ว่าอยู่ มาอยู่น้ำหยาน้ำหยังปลาว่าสนเลยครับปลาว่ากินเลย <laughs> เดี๋ยวเมื่อหลังมาไหมครับผมหาเอาไปน้ำปลาเขาหก ปลาสิเข่าไข่ หลังนี่ใส่เบ็ดใต้สะพานครับ เหยื่อเกินน้ำ สงสัยน้ำมันลดครับพี่น้อง เหยื่อเขินน้ำแต่ว่าตาย มันเป็นตาปลาสวบนะ กุบกับกุบกับ ข้างหน้าเหยื่อหมดโอ้ เหยื่อหมดหรือเหยื่อตาย โอ้ยเหยื่อแม่นเหยื่อตาย นึกว่าแต่เหยื่อหมดครับ เอาเก็บก่อนครับ ข้างหน้าเข้าตึงๆครับ เป็นปลาอหย่าง คือเข้าตึง คือเบอร์ดิน ผมก็ว่าอยู่เป็นหยังคือบ่ดิ้น <laughs> เจอปลากดยักษ์ครับก็ได้แค่เครื่องตัว แย่อยู่ ไข่ต่างหาก น่าจะเกือบเครื่องครับเครื่องโลแน่นอนตัวนี้ พูดเหรอ จะได้เครื่องตัว ชิโดนำเอา เสียดายเด้พี่น้อง ปวดเหลืองนะ ข้างหน้าก็เหยื่อเขินน้ำครับผม ดินแนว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  ทางนี้เป็นจังได หลังนี้ก็เหยื่อบ่ติงครับผม ใส่มาแถวลุ่มบ่ได้ลุ้นเลยพี่น้อง สู้หน้าฝายบ่ได้ ตะเว็นกำลังสิขึ้น ข้างหน้า ผมว่ามันได้ใส่มาอยู่เด้พี่น้อง มีโกงเลยครับ อยู่บ่ อู้ อยู่ครับอยู่ โอ้ ก็นึกว่าตัวใหญ่ เห็นคันเบ็ดกองๆ เอา นับแต้มคือเก่าครับ ผมนึกว่าแต่บักรุ่นโลบุนี่นี่ แนวคันเบ็ดผมมันอ่อนเนาะ กินปุ๊บก็ดึงเขาเลยเด้อครับ อ่อนๆ อีกสี่หลังสุดท้ายครับ สี่หลังสุดท้ายจะได้สักตัวไหม พ่อเรามายามรอบ ใส่จักหลังพ่อรอบ แปลกเนาะ ปลามันน่าสิเข้าคู่เนาะ ช่วงนี้เนาะ แม่นบ่ ต้องน้ำแห้งกว่านี้เนาะพ่อเนาะ เคยบักโลเขาเทียปะ <laughs> พ่อเรามายามรอบครับ คู่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เบิ่งผลงานครับพี่น้อง โอ้ เสียดายแต่ปลากด ปลาห้าตัวจะได้เกือบ 2 โลครับ สุดๆ ปลากดตัวนี้เนาะ โอ้ย กดเหลืองเลยครับ ว่ามันนี่ ว่ากดข้าง ไข่เต็มท้องเลย ถืกแหบ ขู่เบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปสักกันครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องสุบ้านนานั่นนะครับเป็นกำลังแรงใจให้ครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ